กล้วยหอมทองแก้จน วิถีคนบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย มีศักยภาพในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน มีพื้นที่รวมทั้งหมด 2,691,091 ไร่ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมจำนวน 1,432,187 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 53.21 ของพื้นที่ทั้งหมด พืชที่ปลูกเป็นส่วนใหญ่คือยางพารา ปาล์มน้ำมัน ข้าว มันสำปะหลัง เป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพืชปลูกในลักษณะเชิงเดี่ยว ปัจจุบันภายใต้การนำของ นายจุมพจน์ วรรณชศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ได้สานต่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้านการเกษตรในระดับพื้นที่ เน้นการบูรณาการการทำงานจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน พร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี สร้างความเข้มแข็งในชุมชน เกิดความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน จังหวัดบึงกาฬซึ่งประชากรส่วนใหญ่ปลูกยางพารา แต่เมื่อราคายางพาราผันผวนทำให้ต้นทุนการผลิตสูง รายได้ลดลง สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬได้ให้การสนับสนุนการปลูกกล้วยหอมทอง ซึ่งเป็นพืชที่มีศักยภาพสูง มีโอกาสในการผลิตและจำหน่ายมีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ความต้องการของตลาดมีสูง เมื่อปี 2565 ได้มีการสนับสนุนยกระดับกลุ่มไปสู่ระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ และได้จัดตั้งเป็นเครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสพก.ด้านการผลิตกล้วยหอมทองกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง BK77 มีสมาชิก 35 ครัวเรือนพื้นที่ 60 ไร่ และสมาชิกเครือข่าย 49 ครัวเรือนพื้นที่ปลูก 104 ไร่ รวมพื้นที่ปลูกของกลุ่ม 164 ไร่ ครอบคลุมทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดบึงกาฬ ผลิตผลแรกเริ่มทำตลาดในเซเว่นอีเลฟเว่นก่อน หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาการเพื่อการส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้คิดเป็นมูลค่า 5,400,000 บาทต่อรอบการผลิตทำให้ GDP ของจังหวัดบึงกาฬสูงขึ้น เกษตรกรภาคภูมิใจในอาชีพสุขภาพจิตดีขึ้น มีความสุขอัตราความเครียดลดลงจนเกิดเป็นโมเดลการแก้จน โดยการใช้ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ เพื่อตอกย้ำความสำเร็จไปอีกขั้นของกล้วยหอมทองแก้จนวิถีคนบึงกาฬ
ต่อไปเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬกล้วยหอมทองแก้จนวิถีคนบึงกาฬ
ด้วยการได้รับรางวัลเลิศรัฐระดับดีเด่นสาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมประเภทร่วมใจแก้จนประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน และเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา นายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ลงพื้นที่เพื่อต้อนรับนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ เพื่อมอบนโยบายและตรวจติดตามงานของหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยพร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนณกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง BK77
เราก็ลงมาดูเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ แต่ก็เห็นก็ชื่นใจนะครับ เพราะว่ามีทั้งการไป MOU กับวิสาหกิจอื่นๆนะครับ คือเป็นช่องทางตลาด และขณะเดียวกันก็มีการพัฒนาพันธุ์อะไรต่างๆนะครับทำให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น ก็จะนำไปสู่การที่จะเป็นผลไม้ที่ออกสู่ตลาดได้นะครับ แล้วก็มีราคาที่จะเป็นรายได้เข้าสู่ครอบครัว ก็เป็นแนวทางหนึ่งของการแก้ไขปัญหาความยากจน
ต่อมาเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2566 กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง BK77 ได้ต้อนรับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ
วิสาหกิจนะครับการปลูกกล้วยหอมทอง ซึ่งผมเจรจากับทูตญี่ปุ่นมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เขาต้องการนะครับกล้วยหอมทองที่ได้มาตรฐานนะครับส่งไป ประเทศญี่ปุ่นนะครับอีก 5,000 ตันต่อปี ซึ่งตอนนี้เรากำลังขาดนะครับ ผมจะมาส่งเสริมเรื่องนี้กล้วยให้กับพี่น้องเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับพี่น้อง
จากความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง BK77 ซึ่งเป็นแบบอย่างการแก้ปัญหาด้านการเกษตร และนำไปสู่การแก้ปัญหาความยากจนของคนในชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกร มีความมั่นคงทางด้านอาชีพ มั่งคั่งทางรายได้ มีความยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ภายใต้ยุทธศาสตร์จังหวัด สร้างเมือง สร้างคน สร้างรายได้